The Marconi เรสเปค มาบตาพุดนะคะ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมบ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่เนี่ย หนึ่งร้อยจุดหก ตารางวา พื้นที่กว้างมากๆนะคะ ตรงเนี้ยบริเวณพื้นที่ที่เห็นนะคะ เป็นพื้นที่โดยรอบของตัวบ้านทั้งหมดนะคะ พื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครมีรถ สี่ถึงห้า คันก็สามารถจอดได้สบายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ พื้นที่เหลือเยอะมากค่ะ หนึ่งงานกว่านะคะ มีครัวอยู่ด้านข้าง มีถังน้ำปั๊มน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ พื้นเป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ ฝ้าเป็นฝ้าแบบนี้เลยนะคะ ลายไม้สวยๆ ด้านในนะคะ ก็จะเป็น ประตูค่ะ กระจกเขียวตัดแสงกรอบสีดำนะคะ พื้นเป็นเกนโต้ค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟฝ้าหลุมแบบนี้นะคะ มีประตูเปิดออกด้านข้างค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยต่อเติมได้เต็มที่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ layout ห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอน master ค่ะ ห้องนอน master นะคะ จุดเด่นเลยก็คือจะมีส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนตัว ภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ขาวตัดดำค่ะ ความสูงนะคะ สูงถึงสามเมตรนะคะ จากพื้นถึงฝ้านะคะ ใครชอบตัวบ้านที่แบบสูงๆนะคะ ก็ แวะมาเยี่ยมชมสำหรับหลังนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นเอง บนพื้นที่ หนึ่งร้อย จุดหก ตารางวานะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สอง เอ่อ ห้องน้ำที่สองค่ะ ห้องน้ำที่สองเนี่ยจะแตกต่างกันแค่ตรงแค่ shower นะคะ ก็จะได้เป็น shower ธรรมดาไม่มี rain shower นะคะ นอกนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ ส่วนขนาดของห้องนอนนะคะ ทั้งสามห้องเนี่ยเรียกได้ว่า ขนาดใกล้เคียงกันหมดเลย สามารถใส่ที่นอนหกฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้าสามบาน สตูแต่งตัวโต๊ะทำงานใส่เข้าได้เลยนะคะ ไฟเป็นไฟดาวไลน์นะคะ ฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังค่ะ ห้องโถงกว้างลงตัวนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สามนะคะ สามารถที่จะปรับยืดหยุ่นได้ จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องนอนที่สามเนี่ยถือได้ว่าขนาดใหญ่เลยนะคะ มีประตูเปิดออกด้านหลังบ้านได้ด้วยนะคะ ซึ่งด้านหลังบ้านเนี่ยเปิดออกมานะคะ ถ้าเราต่อเติมนะคะ สามารถต่อเติมเป็นห้องครัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ เปิดออกมาก็จะพบกับมิเตอร์น้ำถังน้ำนะคะ สำหรับโครงการนี้เนี่ยเราแถม ในส่วนของ ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าภาษีวันโอนเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ ทางเราดำเนินการจ่ายให้มูลค่าตรงนี้หลักแสนแล้วนะคะสำหรับการโอนบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ประมาณแค่ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ทางโครงการสำรองค่าใช้จ่ายให้ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเตรียมเงิน ไม่ต้องสำรองเงินเลยนะคะ เพียงแค่ใช้เอกสารเท่านั้นเองนะคะดำเนินการให้ลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ